ครับนอกจากที่กองทัพภาคที่ สอง จะประกาศรับสมัครพลทหารออนไลน์แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางกองทัพภาคที่
ค่ะ
สอง ได้ประกาศเชิญชวนประชาชนทั่วไปเหมือนกัน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันโดรนครับพี่นี่ครับ
โอ้โห น่าสนใจมาก
โดยทางกองทัพภาคที่สองนะครับขอเชิญชวนนักบินโดรนทุกท่านเข้าร่วมการแข่งขัน Ikran Challenge สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อทดสอบความสามารถทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และทักษะเชิงยุทธวิธีในสนามสุดท้าย ในสนามที่สุดท้าทายนะครับ สาม รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ Speed Race ด่านทดสอบความเร็ว Target Destruction นะครับ ทดสอบความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย และ Tactical Mission นะครับ ภารกิจบินฝ่าด่านอุปสรรค ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า แปดหมื่น บาทนะครับ รับเงินรางวัลและโล่ประกาศเกียรติคุณ เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ปิดรับสมัครวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ และศึกษารายละเอียดได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ มาร่วมพิสูจน์ฝีมือและเป็นส่วนหนึ่งของเวทีนักบินโดรนระดับประเทศกันครับ
ใครสนใจก็แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สนใจก็เข้าร่วมได้เป็นกิจกรรมดีๆ
อืม ครับ
โอ้โห ชิงเงินรางวัลรวมกว่า แปดหมื่น บาทนะคะ